วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม ที่ไอ้สักพวกหามาร้องเพลงอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมภาพมันเป็นแบบนี้วะ ทำไมภาพมันเหมือนคน เรากลับไปที่เมืองเดิมกัน เมืองนี่ไง เรากำลังจะ เฮ้ย เหี้ย มันฟักเท็จหรือยังวะ ไข่ตัวห่านั้น เฮ้ย ตัดไปรายการ โอ้โห ตังค์กูได้เป็นปึกเลย โอ้ ทุกคนว่าไข่ตัวอะไร แล้วตัวนี้มันผสมกันจะได้ตัวอะไร ที่ของแข่งกันนะครับ ว้าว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  นี่ไงครับ ของแข็งผม เฮ้ย ตัวหานี่ ลมใบไม้ ลมใบไม้น้ำหิมะ ลมใบไม้น้ำหิมะ ไหนวะ ตัวไหนวะ ลมใบไม้น้ำหิมะ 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 นี่ไงตัวนี้ เฮ้ย กำลังจะได้เลย ผมก็ไม่ตีนะ ผมก็ไม่เติม ผสมเอาอย่างเดียว ไม่ได้เติมสักอย่างเลย ผสมอย่างเดียว แต่ว่าตัวหานี้ผมซื้อ ผมกำลังจะไปเกาะลาวานะครับ เกาะลาวามันมีอะไรบ้าง อยากรู้ มีตัวอะไรแหละที่มันร้องหือนะครับ ผมมีแค่สามตัว เกาะลาวาผมกระจอก ไม่ได้กูขายทิ้งเลย ไม่ได้กูขายทิ้งเลยนะ ร้องเร็วๆ ร้อง ร้อง ดู ดูดิ แต่ละตัว ดู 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 เฮ้ย เฮ้ย เสียงเพราะ ลา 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 เอ้ย รายการตัดเป็นตอนจบนะครับ ก็มาแล้วนะครับ รายการก็จบไปแล้ว เราจะไปที่เกาะชาวบอนดี้ ไม่ใช่ มันอยู่ใน Blox Fruits เกาะชาวบอนดี้อยู่ใน Blox Fruits แต่ผม เกาะลินและโล อยู่ไหนวะ เกาะลินและโล เฮ้ย ทุกคน ดูนี่ ดูเกาะนี่ เฮ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เกาะเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ลา ลา ลิลาโล คลิปนี้อาจจะยาวอยู่นะ ถ้าทุกคนว่ายาวหรือไม่ยาว ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ เดี๋ยวตัดไป ผมจะวาร์ปไปเกาะนั้นนะครับ ปาลูวับ ปาลูวับ มาเกาะ มาถึงแล้วครับ เกาะ เขาเรียกว่าเกาะอะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย อยู่ดีๆ มันก็วาร์ปเดี๋ยว โอ้ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวกองนี่นะ เอ้ย เอาใส่เลย ไปดูที่เกาะนั้นต่อ เฮ้ย หนวกหูเพลงนี้ โคตรหนวกหูเลย ไอ้เพลงเหี้ยนี่ โอ้ เกาะลินลาโลนี่นะ เกาะลินลาโล ลาลา ลินลาโลนี่นะ แต่ผมอย่าไปสนใจมันเลยครับ นี่ เรามาสนใจอยู่ที่ไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้ ดูสิ
อะไรกัน
ผสมได้สองอันแล้วนะ ผมเหลือแค่ตัวอะไรไอ้เนี่ยที่มันตึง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 ชิงชิงตื้อลือตึงตึงชิงชิงชิง แล้วตัวนี้อ้าอี้อ่ะ โอ้ย ตื้อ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  ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตึงตึงตึง ตึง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  ตัวนี้ก็ มันจะพูดไปยังไงดีวะ มันพูดว่า I lost อะไรนี่แหละครับ ผมจำไม่ได้ครับ มันพูดอะไร ขณะที่เพื่อนผมมันกำลังจะถ่ายคลิปอยู่ มันใส่เสื้อสีเขียว วันนี้หมา มาจากที่กำมันมีไอหาไม่รู้ไอหาไหนไม่รู้ มันโทรมาหาผม มันเป็นพวกไลน์กลุ่มอะไม่รู้ใคร
อันที่11 นาทีอันนี้1 นาที
โอเค โอเค ขณะนี้ผมกับเพื่อนกำลังจะเล่นแบบโดนะครับ
ตอนนี้ก็เข้า Roblox
แต่ผมจะเล่นเกมนี้ก่อนนะครับ ผมดูก่อนว่าจะผสมตัวอะไรดี ไม่รู้เลย เกมนี้ผมมาเล่นเพราะอะไร มันสนุกตรงไหนวะ แต่ผมอยากเล่น เพราะว่ายามผมโกรธตอนผมโกรธผมสามารถมาฟังเพลงนี้กดหาพ่อ มาฟังเพลงนี้ได้ที่
ทำ
มาฟังเพลงนี้ได้ที่ลิงก์โปรไฟล์ผมใต้โปรไฟล์นั่นเองนะครับ
ส่วนอันนี้ก็คือไอ้นายนางโง่มันกำลังไอ้นายมันกำลังเล่นเกมร้องเพลง
เออใช่ขณะนี้เพื่อนผมมันกำลังเล่นปีศาจตัวนี้ ทุกคนฟังเสียงมันเอา
ไอ้สัตว์กูเล่น Roblox ไอ้สัตว์
อะไรมึงเล่นปีศาจตัวนี้
เชี่ยมาก
ทุกคนได้ฟังเสียงแล้วทุกคนก็รู้สินะว่ามันคือตัวอะไร มันคือไดโนเสาร์นั่นเอง
เชี่ยมาก
เหี้ยแม่งเหี้ยพ่อของอ่ะไอ้เหี้ย
ไข่
ไป
ไข่กู
เรื่องของมึง มันเล่นปีศาจตัวนี้อยู่นะครับ มันชอบ ลมหินน้ำลมหินน้ำโอ้ใช่ สนุกไหมครับ
สนุกสนุกเลยใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยลมกับหินตัวอะไรวะอ๋อตัวกรีดลายกรีดลาย สนุกไหมครับเสียงมัน
มา
ก่อนที่จะจบคลิปนี้
เดี๋ยวขอถึง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบายจุ๊บ